เอาละอะไร ยังไงเอ่ยโอ้ ตอนรับทีมมาประโยชน์ดอนสายรักมาแล้วครับมาแล้วเพิ่งมาจากโน่นจากกระทุ่มสูงเนิน บินลงมาถึงนี่เลยเอามาประลองกับสิงห์พยัคฆ์นวดได้เลยครับสิงห์พยัคฆ์กลับมาประลอง นวลมันพันปี ทีมมาช่างอุ้มมวยไทยยิม จะรีบมายังครับมวยคู่หนึ่ง ช่างอุ้มมวยไทยยิม มาแล้วมาแจ้งด้วยครับช่างอุ้ม ยาวๆกว่าครับน้องส้ม เพชรชมพูเตี้ยจากเรชเดน น้องส้มศาสตร์ตอนนี้ไปอยู่มีหมัดสลับ มีหมัดเสริมเติมตลอดน้องส้มเตะล็อกคอ ดูจังหวะตี ยกตีไว้ แทงเข่าแล้วก็คา น้องส้ม เตะขาเอาเตะขากัน และเตะขากันเลยเอาขา เล่นงานที่ขา ต่างฝ่ายต่างจ้องเตะ โอ้โหน้องส้มเนี่ยยกสาม เริ่ม สาดแข้งยาวๆไปอยู่เดินมาโดนแข้งน้องส้มดัก เอาละ มันต้องมีแก้มันต้องมีเถียง มีโต้โอ้น้องส้มเตะ เป็นผู้ต่อยขวามา ดิ น้องส้มเตะขวาเตะซ้ายเอา อย่าแผ่วอย่ารับเยอะโอ้โห พอวงในเพชรบูรณ์ตีได้ดีวงนอกน้องส้มเตะได้ดี มันดีคนละอย่างครับ ดีไปคนละแบบ ขยับมาเพชรบูรณ์เตะขวารวบ ยกขา ตีเข่าขวาตีเข่าซ้าย พอวงในเดี๋ยว น้ำเงินทำให้ดี อยู่นอกแดงเตะได้ดี ไอสรายุทธเจริญยิ่งผู้ใหญ่จากหมู่8บ้านกันตรงเตรียมมอบมาลัยคู่ต่อไปด้วยครับเชิญไปล่วงหน้า อัศวินน้ำแข็งกับเทพบุตร คู่ที่9นี่เตรียมด้วยครับคู่ที่9เป็นคู่10นะ เป็นคู่10อัศวินน้ำแข็ง กับเทพบุตรลูกสระแก้ว เตรียมด้วย เอาละอะไร ยังไงเอ่ยโอ้ เยอะไป ครับ กำลังเร่งมาเร่งมาเร่งมา สุดท้าย นี่ขา เป็นอะไรเอ่ย โอ้โห รูดไปเฉยๆเลยครับ โอ้ ทีมมาน้องส้มนี่โชคดีครับ ทีมมาน้องส้มนี่ถือว่าโชคดี
จกว่ะ
น้ำเงินกำลังเร่งมาเร่งมาเร่งมาสุดท้ายยางแบนเลยครับยางแบน แบนจัดแต่เลย สิบเอกจักรพันธ์สมบูรณ์ และผู้ใหญ่สรายุทธเจริญยิ่งผู้ใหญ่บ้านกันตรุง ขึ้นมอบมาลัย นะครับ